ฟาร์มขนาดเล็กจะมีจุดวางระบบความปลอดภัยยังไงบ้าง
พบกันในรายการสองหมอจ้อทุกเรื่อง Special ค่ะ กับตอนที่มีชื่อว่าจุด BIOSecurity ที่สำคัญ
ที่ต้องมีในฟาร์มค่ะ
ไปกันเลยค่ะ กิ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราสองหมอจ้อทุกเรื่องนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่มานะฟาร์มค่ะแต่ว่าวันนี้พ่อมานะนะคะไม่อยู่แล้ว
มานะฟาร์มค่ะ
แต่ว่าส่งตัวแทนของเรามาเองก็คือคุณพี่นุ
พี่นุ
สวัสดีครับ
ค่ะลูกชายของพ่อมานะนะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็อยากจะให้พี่นุเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนว่าฟาร์มที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะ เป็นฟาร์ม
ลักษณะยังไงบ้าง
แบบไหนใช่
ก็คือตอนนี้เป็นฟาร์มรีดนมครับเป็นฟาร์มขนาดกลางขนาด30แม่รีด
อืม
ครับ
30แม่รีดใช่ไหมคะ
ครับ
มีวัวรวมๆแล้วประมาณทั้งหมดเท่าไหร่คะ
วัวรวมทั้งฟาร์มประมาณ70ตัวครับ
70ตัว
ครับ
มีทั้งวัวดายวัวรีด
ใช่ครับ
วัวรุ่นวัวเล็กเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราได้นมที่ประมาณกี่กิโลต่อวันนะคะ
450โลต่อวันครับ
450โลต่อวัน
ตอนแต่ก่อนหน้านี้ค่ะได้ข่าวว่ามีแบบโรคระบาดเข้ามาก็คือโรคปากและเท้าเปื่อยตอนพอเริ่มมีโรคระบาดเข้ามาเนี่ยเราได้ทำการ
จัดการกับฟาร์มยังไงบ้างเพื่อที่จะป้องกันโรค
ก็เพิ่มจุดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ทำรั้วกั้น ห้ามรถภายนอกเข้าอย่างรถพ่อค้ารถแม่ค้าเล่เนี่ยก็ทำที่จุ่มเท้า
อ๋องั้นทุกคนก็คงสงสัยกันแล้วนะคะว่าแต่ละจุดต่างๆเนี่ยที่พี่เขาทำเนี่ยมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาตามไปชมในทุกๆจุดกันเลยว่า
ค่ะ
ในฟาร์มเนี่ยเราทำยังไงบ้างแล้ววิธีคิดหรือว่าการที่แต่ละจุดที่ควรจะต้องควบคุมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
จุดแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการจำกัดคนหรือจำกัดยานพาหนะก่อนที่จะเข้าสู่ฟาร์มนะคะ เรามีวิธียังไงบ้าง
ก็คืออันดับแรกทำประตูรั้วฟาร์มครับคือปิดไว้ก่อนกันยานพาหนะเข้าโดยแต่โดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับ
ก็คือถ้าจะเข้าไปในฟาร์มก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนนะคะก็ค่อยมาเปิดประตูรั้วให้เข้าสู่ฟาร์มใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าช่วงที่มีการระบาดแล้วเนี่ย เราจัดการยังไงบ้างคะ
ก็คือ ใช้ยาฆ่าเชื้อจุดแรกจุดที่รถเข้าออก
อ่า
คือเข้าได้แต่รถเจ้าของ
อ่า
ครับ
ลดก็คือจะเป็นการงดการเข้าสู่ฟาร์มไปเลยถูกไหมคะแต่ถ้าจำเป็นต้องเข้าจริงๆก็ต้องมีบ่อน้ำยาฆ่าเชื้อ
ใช่ครับ
มีการสเปรย์พ่นฆ่าเชื้อก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รถเนี่ยที่เข้ามาสู่ฟาร์มนะคะ เราจะยังไม่ให้เข้าฟาร์มนะคะ แล้วก็ต้องมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยวิธีการพ่นเนี่ยจะพ่นยังไงนะคะพี่หมอพร
ค่ะวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ฟาร์มเลยก็คือการพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้ออย่างที่หมอบีมบอกนะคะพ่นที่ดีที่สุดก็คือการพ่นล้อทั้ง4นะคะจำเป็นเลยจะต้องมีการพ่นทั้ง4ล้อนะคะ และก็พ่นบริเวณรอบคันรถนะคะ แล้วหลังจากที่พ่นเสร็จแล้วเนี่ยก็ควรจะให้รถเนี่ยจอดรอก่อนนะคะ อย่างน้อยอาจจะประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยออกฤทธิ์นะคะ ก่อนที่จะให้รถเข้าไปสู่ภายในตัวฟาร์มค่ะ สำหรับบุคคลภายนอกที่จะเข้าสู่ฟาร์มนะคะ มี 2 วิธีง่าย ๆนะคะ ก็คือการเตรียมรองเท้าบูทส่วนกลางให้กับเขานะคะ หรือถ้าเราไม่มีบูทส่วนกลางให้เนี่ยวิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ถุงหุ้มรองเท้าหรือถุงที่ใช้ในการคลุมรองเท้านะคะ ให้ไว้กับบุคคลภายนอกนะคะ ให้เขาสวมก่อนที่จะเข้ามาสู่พื้นที่ภายในตัวฟาร์มเรา ก็จะเป็นการลดเชื้อที่จะนำเข้าจากภายนอกเข้าสู่ภายในฟาร์มเราค่ะ โดยปกติแล้วหลังจากที่เราออกไปข้างนอก หรือก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ยมีการใช้รองเท้ายังไงบ้างคะในฟาร์ม
ก็คือหลังจากรีดนมเสร็จเนาะแล้วก็จะมาเปลี่ยนรองเท้าบูทตรงนี้แล้วก็ใส่รองเท้าธรรมดา กลับไปข้างนอกคือรองเท้าบูทจะใช้แค่ในฟาร์ม
รองเท้าบูทจะใช้แค่ในฟาร์มนะคะ จะไม่มีการเอาออกไปใช้ภายนอกพื้นที่ฟาร์มเนาะ
ครับ
เพื่อลดการนำเชื้อจากภายนอกเข้าสู่ภายในฟาร์มด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากที่กลับเข้ามาในฟาร์มแล้วเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนรองเท้าบูทอีกทีนึงนะคะ
ใช่ครับเปลี่ยนรองเท้าบูทแล้วก็จุ่มยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็จุ่มยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะแล้วก็ค่อยเข้าไปทำงานถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
หลังจากที่เราเข้ามาภายในฟาร์มแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลภายนอก หรือว่าเป็นบุคคลที่ทำงานภายในฟาร์มนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมาดูกันก็คือเรื่องของอ่างจุ่มเท้านะคะ หลังจากที่เข้ามาภายในรั้วฟาร์มแล้วเนี่ยก็ควรจะมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อสเปรย์ตัวบุคคลนะคะ ในช่วงของการระบาด หรือถ้าไม่ใช่ช่วงของการระบาดอย่างน้อยที่สุดก็คือจุ่มเท้านะคะ โดยเดี๋ยวพามาดูนะคะว่าบ่อจุ่มเท้าเนี่ย บ่อจุ่มเท้าที่ดีควรจะมีทั้งหมด2จุดนะคะ อย่างแรกก็คือจุ่มสะอาดก่อนนะคะ
ก็คือล้างทำความสะอาดเศษคราบสกปรกนะคะ ให้ออก
ก็
ไปก่อน
ใช่ ก็จะเป็นการล้างเศษคราบดิน เศษคราบปฏิกูลออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยมาจุ่มอ่างที่2นะคะ ก็คืออ่างที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อผสมอยู่นะคะ ก็จะเป็นการจุ่มเท้าเพื่อฆ่าเชื้อที่ดีที่สุดนะคะ โดยสัดส่วนที่ใช้เนี่ยก็ควรจะอ่านฉลากของน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ ว่าเขาให้ผสมประมาณเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้ก็ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นรองเท้าบูทแบบที่เป็นถุงสวมนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับใช้แล้วก็ทิ้งเลย
สำหรับบุคคลภายนอกก็จะแนะนำให้ใช้เป็นแบบนี้นะคะ
เริ่มแรกเนี่ยเราจะควบคุมสัตว์พาหะได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญภายในฟาร์มอันดับแรกเนี่ยตอนนี้ก็คือการควบคุมมูลสัตว์ภายในฟาร์มค่ะเพื่อที่จะลดพวกแมลงนะคะที่จะนำพาโรคต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่ตัววัวของเราได้ตอนนี้เราก็เลยอยากถามพี่นุว่าตอนนี้ที่ฟาร์มเนี่ยทำการควบคุมพวกมูลสัตว์เนี่ย
อืม
จัดการอย่างไรบ้างคะ
ก็คือทำความสะอาด คอกเนาะก็ ถ้าจะเป็นหน้าฝนก็ทำความสะอาดด้วยการใช้รถตักตักออก
อืม
วันละครั้ง
ตักมูลออกวันละครั้ง
ทุกวันได้ยิ่งดี
ได้ทุกวัน
หน้าฝน
ครับ
ยิ่งดีใช่ไหมคะโดยเฉพาะในหน้าฝน
ครับช่วงหน้าฝน ครับเพราะว่าพื้นที่มันแฉะเนาะ
อ่า
เกี่ยวหากับโรคแมงวันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ถ้ามันแฉะมันก็จะมีแมงวันเยอะ
ครับ ครับถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวก็ประมาณ3
ใช่
วันครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
แล้วทีนี้เราหลังจากที่เราตักออกไปแล้วเนี่ยเรามีวิธี จัดการกับมูลที่เราได้ออกมายังไงบ้างคะ
บางส่วนถ้าอันไหนมันไม่แฉะเกินไปก็ตากเพื่อจำหน่าย
อ่า
ให้เกษตรกรที่ปลูกอ้อยปลูกมันครับ
ค่ะ
อืม
ครับบางส่วนก็นำไปใส่แปลงหญ้าของตัวเองครับ
อืม อืม
อ๋อเพื่อให้เป็นปุ๋ยอีกทีนึง
เพื่อลด ครับ
อืมแล้วหลังจากทำอย่างนี้นี่รู้สึกว่าแมลงวันภายในคอกเป็นยังไงบ้างคะน้อยลงเนาะ
อ่า ลดลงครับ
อ่า การใช้ยากำจัดแมลงก็ใช้น้อยลงใช่ไหมคะเรื่องของการใช้สารเคมีก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ถี่มาก
ใช้น้อยลงครับ ครับ
เพียงแค่กำจัดมูลภายในคอกให้มันถี่ขึ้น
ใช่ครับ
โอเค นอกจากนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้แมลงพาหะภายในฟาร์มเนี่ยน้อยลงแนะนำไว้นะคะว่าอาจจะเป็นการติดหลอดไฟไล่แมลงนะคะตามบริเวณคอกนะคะอาจจะเป็นหลอดไฟสีเหลืองหรือสีแดงก็ได้นะคะเปิดให้ในตอนกลางคืนก็จะช่วยกำจัดสัตว์พาหะในช่วงกลางคืนได้เช่นกันค่ะ
แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นในเรื่องของจุดน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะก็เลยอยากจะถามพี่นุว่าในฟาร์มตอนนี้ค่ะมีจุดที่ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยตรงจุดไหนบ้างค่ะเริ่มจากแต่ข้างหน้าเลยก็ได้
ก็ จุดแรกก็จะเป็นจุดทางเข้าของฟาร์มนะครับเป็นหนึ่งจุดแล้วก็จุดเปลี่ยนรองเท้าบูท
อ่า
ก่อนเข้าโรงรีดนมครับ
แล้วตอนนั้นที่มีช่วงของการระบาดภายในฟาร์มค่ะตอนนั้นลงที่เราได้พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยเราได้พ่นตรงจุดไหนบ้างอะคะ
ก็คือจุดแรกครับจุดทางเข้าก็คือรถทุกคันที่เข้าออกต้องพ่นน้ำยาหมด
อืม
ครับแล้วก็จุดรีดนมก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วเปลี่ยนรองเท้าบูท จุ่มเท้าเข้ารีดนม
อืม
ครับ
ส่วนตัวโรงเรือนที่เลี้ยงสัตว์อันนี้ก็จะพ่นสเปรย์เป็นตัวน้ำยาฆ่าเชื้อกลุ่ม
ใช่ครับ
PPMS ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ทางที่ดีนะคะก็ที่เราเคยแนะนำกันเนาะก็บอกกันว่าถ้าจะพ่นเนี่ยก็คืออยากแนะนำว่าพ่นเป็นทุกวันเลยจะดีที่สุดค่ะก็คือจะช่วยลดปริมาณเชื้อภายในฟาร์มได้ค่ะ
ก็ต้องดูน้ำยาที่จะเลือกใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะในกรณีที่อยู่ในช่วงการระบาดเนี่ยน้ำยาที่เราจะต้องเปลี่ยนมาใช้เพื่อพ่นบนตัวสัตว์หรือพ่นในบริเวณที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เนี่ยก็ต้องเป็นตัวที่สามารถใช้กับสิ่งมีชีวิตได้นะคะเช่นกลุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อ PPMS อย่างที่หมอบีมได้บอกไปนะคะแนะนำว่าถ้าเป็นช่วงการระบาดเนี่ยการพ่นทุกวันก็จะช่วยลดเรื่องของจำนวน ไวรัสที่สะสมภายในฟาร์มเราได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นก็จะแนะนำตรงนี้ไว้ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุณหมอขอมาแชร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงตัวน้ำยาฆ่าเชื้อของเราก็คือตัวออกซิโปนั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวออกซิโปนะคะมีองค์ประกอบของตัว PPMS หรือที่เรียกว่า Potassium Peroxy Monosulfate นะคะตัวนี้เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโรคปากและเท้าเปื่อยเนี่ยได้ภายใน 1 นาทีเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะมันยังสามารถใช้พ่นในโรงเรือนที่มีสัตว์ได้อีกด้วยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ รายการสาระดีๆเนี่ยจากสองหมอจ้อทุกเรื่องของเราเนี่ยก็จบลงไปแล้ว ก็อยากจะขอขอบคุณทางมานะฟาร์มแล้วก็พี่นุนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นี่ครับ
ที่เอื้ออำนวยนะสถานที่ให้เราเนี่ยได้ถ่ายทอดความรู้นะแก่เกษตรกรท่านอื่นๆนะคะ และหากท่านใดนะคะ มีคำถามหรือข้อสงสัยเนี่ยก็ติดต่อกับเราผ่านทาง Line Official @aspruminant หรือจะเป็นช่องทาง Facebook นะคะ aspruminant ของเราได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกสาระดีๆ จากทาง VPG Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเคแล้วล่ะคิดว่า แต่ว่า <laughs> ถุงแบบรั่ว